ปิโสภักาวาอะระหังสัมมาสัมพุทธโทวิชาจจรณะสัมปันโนสุขโตโรกาวิทุอนุตตลโลปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุษสานังพุทโทภักขวันติสวา โกอากาลิโกโอเอหิปัสสิโกโอปันายิโกปัดจะตังเวทิตัพโพวินยูฮิติสุปฏิปันโนภะคะวะตวสาวกาสังโฆอุสุปฏิปันโนภะคะวะตวสาวกาสังโฆยายยปัด ปุริสายุขานิอัฏฐปุริสปุคาลาเอสภคะวัตโตสาวกสังโฆอ,อ,อหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอันชลิกะรานี กินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุนโตะวันตุเมสิทธิลาพังสะนะณเยมณีจินดาปิยังจะ กัตตวาพุทธะลันตะนางโอสะถังอุตังมังวะมังวะลังอิตังเทวะมุตวะุตสานังพุทธะเตเชนะโสตทินานัสันตุปัตถวาสัพเพทุขาอุปสัเมนตุเตส ตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวะลังปะริตลาหูปะสามามะนังธรรมเตเชนาสุดทินานาสันตุปัตถวาสัพเพพยาอูปัสเมนตุเตสักตวาสังฆรัตนัง ตะนางวลางะลังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังคเตเตชฉนาะสุนทินานณะสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวูปัสสเมนตุเต ยาสนากตาพุธทธาเจตวามลังสวา,านังจตุสัจจาสะพังละสังเยปิวิสุนาราสภาตันหังกาลาทโยพุธทธาอันทวีสตินายากาัาเภปฏิทิตาไมหังไมตะเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุโทโธธรรมโมทวิโลจัจนเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสะพักุนากะโล เทเยเมอนุรุนโทสาลีบุญโตจะทาคิเนโกทันโยปิถิภาคัตสมิงโมคะลาโนจวามะเกทาคิเนเสาวเนไมหังอาสุงอานันทลาหูโลกัสโปจะมหานาโมอุพาสุงวามะโสตะเกเกตะโตปิติภาคัตสมิงสุริโยวะบภะกะโลวิสินโนสิจิสัมปันโนสุภิโตมุนีปุงขะโบกุมัน เทโลมาเหสีกิตวาขโกโสหมายหังวัฒนีนิจังปิิทาสิกุณากะโลปุณโนอังคุลิม,มาโลจอุปาลีนันทศีวลีเทลาปัจจิเมชาตานาลาเตติลากามะมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินาสวาวากาเอเตสีติมหาเทรา ดาวนโตชิโนโราสาซะลันตาสีระเตเชนอังฆะมัาางเคสุสันทิตาลัตตานังปุระโตอาสิทักขิเนเมตเมตาสุตตะกังทัชชักคังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันทโมล,ละปะลิตันจะ ยัสุตกัรอากาเสชธาังอา,าสิเสสาปาการลสันทิตาชิดนานอานาวะราสารุตาสัพตาปปกาละลังกตาวาตาปิตาทะสัญชาตาพาหิรันชันุปัตถวาอาเสสาวิไดยังยันตุอาานันตชินะเตชะสาวาสัตโตเมสกิจเจสธา,าสามพุทธบัญช,ชัเลจินนัปัญชาลาปันชาาันิ ลันตังมหิตะเลสัทธ,ธาปาเลตุมังสัเพเตม,มหาปุริสันสภาอิเจวมันโตสุขโตสุลโคชินนานุภาเวนาชินตุปัทโวทรมานุภาเวนาชินตาอิสังโคสังขานุภาเวนาชินตันตลายโยสัทธ์รรมานุภาวปาลิโตจะรามิชินนะปัญเชลเมต ลาติเลกามาพิชิตศัพทพรลันติงโคลัมบนาละวะกะม,าามาัคขะมะทัทยักขังกันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท เตจสาพะวันตุเตชยามังคลานินาลาคิลิงคาชาวาลังอาติบันตภูนตังทาวกขิจักกามสพนีวสุทาลุนันตังเมตตมพ้เสกวิธินาชิตวามุลินโทันเตจสาพวันตุเตชยามังคลานิ ปุขิตตาขาดข้ามติหัดท้สุทาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคู่ริมาละวันตังอิทธีพิสังคาตามโนติจิตวามุนินโทตันเตชะสาปวันตุเตชยมังคัลานิกัตวานากกาท้ามุตทารางอิทวะคัมพินียาจินจายะทุกทะวะจันนังชาตกายะมันเช ันเตณโสตมาวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชสาปวันตุเตชยมังขาลานิสัจจังวิหายะมัติสัจจกวนทเกตุงวาทาพิโลปิตมานังอติอันทภูนตางปัญญาปทีปัชราทิโตจิตวามุนินโทตันเตชสาปวันตุเตชยมังขารานินันโทปนันทัภู สักรังวิพุทถังม่หิตทิ้งปุญเตนะเทระพุชะเคนะธรรมาปยันโตอิทธูปะเทสาวิธินาชิตวามุนินโทต,ตันเตจะสมาวัตุเตชยมังคะลานิทุกขาหะทิทิพุชะเคนะสุทัธะหัทถังปรอม,มังพอม,มังวิสุทธิจุดิมิธิภากา พิธานังยานาคาเทนาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตศสาภาวาตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธ,ธาชชยมังคะละอัฐคาทาโยวาจโนทีนาทิเนสราเตมา,าตันทีชิตวานาเนกวิธินา ปัตถวานิโมขังสุขขังอธิฆเมยะนะโรสัพปัญโยมหาการุณิโกนาโธหิเตยตายะสัพพานิจังปูเรตวาปาละมีสัพพาปัตโตสัพโพทิมุตตามังเอเตนะสัจจวัตเชนะโหตุเตเชยมัง ัยันโตโปธิยามูเรศกกายานาังนันทวัตโนเอเอวังตาวังวิชโยโ,โหหิชัยยันสุชัย,ยมังกาเลอปาอปาลาชิตาปัลลังเกศีเสปฏิวิปโปเคโลเออาพิเสเกศพพุทธานาังอปปาคาปโตปะโมทต ุนักขันตุสุมังคลังสุปภาตังสุหุติตังสุขนโนสุมุขุโตจะสุยิบทางพระพระรามหมามจจริสุป,ปัททักขีนางกายกรรมมังวาจากรรมมังปัททักขีนางปัททักขีนัง,นงมโนกรรมมังปะนิทีเตปัททักขีนาปัททักขีนานิกัดเตาวานะ นาพันตันเทปทักขีเนภระวัตุสาพะมังฆะลังลักขันตุสาพระเทวตตาสัพพุทธานุภาเวนัสธาสูถิพระวันตุเตพระวันตุสาพะมังฆะลังลักขันตุสาพระเทวตตาสัพพธรรมานุภาเวนัสธาสูถิพระวันตุเตภวันตุสาพะมังฆะลังลักขันตุสาพระเทวตตาสัพสังคานุภาเวนัสชา นาสัทธาโสทีพรวันตุเตปุที่สิบสปัตติทานะอาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิณิสิณีทูเปยคาเลข โธทิคาเลตหิงตหิงตาธรรมธาเนนะพระวันเตปูชิตาโสถึงกะโลนเตทะวิหาระมันทะเลเทละจะมัชชาณวากาจะพิกาวนสารามิกาธานปะ อุป,ปาสกา้ามาจะเทสานิฆมาจะอิสลาสัปปนปูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาผูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอาท้าวโวปปาติกานิยานิตกังธรรมะ วะลังปะติจะเตสะเพปิทุกขัสสะกะโลตุสังฆยังถาตุถาตุจิลังสะตังธรรมโมธรรมตทะลาจับปุขาสังคโคโหตุสามัญโควะอันทจะ ยะจะหิตะยาจะอัมเหลักขันตุสัทธร,รมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัพปาปุเชเยยามะธรรมเมอลริยปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธสาสเนสัมมาทานลังปาเวชนตโตกาเลเทโวปวัสสโตวุธิภาวยะาวายะสตานังสม,มิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอันตรละลชังนิจังักขันติอุตตะกัง เอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังลักขันตุสัพพธาบทที่สิบห้าเทว,วดาอุโยชนาคาถาทุกขับปัตตาจ ภาพยาปตาจะนิพยาโสกปตาจะนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตวาตาจะอัมเหหิสัมะตังปุญญัพปทังสัเพเทวนุโมทันตุ สัพพสัมปัติทิสสิสททิยาทานังท,ทันตาสัทธายสีรังรักขันตุสัพพาภาวานาพิรตาโหตุคันสันตุเทวตาคตาสัพพุทธาพระราบันตาปั เจกานตจ,จะยังพระรังอลาหังหันตานันจะเตเชนลักขันพันธามิสับพโซบทที่16สุบังคนละคนคาถาโหตุสัพพังสุมังฆะลัง ลักขันตุสัพพระเทวตาสับพพะพุทธ,ธานุภาเวนัสธาสูตรถีโหนตุนิลันตังโหตุสัพพังสุมางฆาลังลักขันตุสัพพระเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนัสาสูตรถีโหนตุนิลันตังนิการตะลัง โหตุสัพพังสุมังคะรังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะโสเถโหตุนิลันตังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียร และอนุภาพแห่งการบูชาพระรันะตนไต้ด้วยการสันทยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอ ทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรจงอะลูโมทนาในการสวดสันทยายมนตและธรรมะเหล่านี้เมื่ออะลูโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปรียบด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิน